นะ ไอ้เพ่งมาดิ เกาะใส่หัวส่งไว้ ใส่กลางเอาได้นะ
ตอนนี้กำลังปลดแจไอโซเลตนะครับ การตัดวงจรก่อนปฏิบัติงาน
โอ้ กายบ่ได้นะ คันแม่นรถจักรก็ใกล้จ้องคือจับอาดมันก็ติดตึ้มเลย
ยายมักอันบ่มีอาดนั่นเด้ มันขี่ตกหลุมมันคักเด้
ขี่ดีดี
แม่นบ่ ถืกบ่
แม่น แต่แล่น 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 คุมอยู่ใส่กระเบ็ดใส่ตัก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 
คุมหลายๆ ยายหลีกเลยบ่ บ่ ยายเบ็ดใส่โลด
ทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าเราก็ต้องได้ตัดวงจรก่อนครับ